นี่เหยื่อหลัดนะครับผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะตกดูครับคันใหญ่นี่เกี่ยว ใหญ่ไปเลยนะครับ นี่เกี่ยวใหญ่อย่างนี้เลยครับลองดูครับผม เห็นไหมครับฝนทั้งนั้นเลยครับนุ่น
อ่ามันยังนะ
ได้ผลครับเหยื่อหลัดครับ
มันใช่กูกี่มันนะ
ครับเนี่ยมันกินเอาแล้วบ้างเลย
เร็ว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 
วันนี้โชคดีมากนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงครับวันนี้ผมพามาโป๊ะบ้านเจ้าขรัวนะครับเอาเหยื่อหลัดมาครับผมเหยื่อหลัดอย่างเดียวเลยครับจะลองมาตกดูครับว่าเหยื่อหลัด ตกที่โป๊ะบ้านเจ้าขรัวปลาอะไรจะกินบ้างนะครับเพราะว่า เหยื่อกุ้งนี่ติดมานิดเดียวกุ้งหลายวันแล้วครับก็ตั้งใจว่าเอาเหยื่อหลัดเท่านั้นที่มาตกนะครับเอามาสองคันครับคันใหญ่คันหนึ่งคันเล็กคันหนึ่งมาลองดูครับวันนี้ตกปลาด้วยเหยื่อหลัดที่โป๊ะกันครับ
กุ้งโลต้องรอยอยู่แล้วอ่ะ
กุ้งโลสองร้อยมาถึงกี่ตังโลแปดสิบ <laughs> กุ้งโลสองร้อยที่ของกะเออ โอ้คิดตังหนังซื้อเนาะกะนะเออหนังซื้อข้าวดีจริงไงตั้งแต่วันนั้นมาเป็น
วันนั้นวันนั้นก็จบแต่ว่าได้
ผมไม่รู้ผมติดแต่เยอะลั่นมาอย่างเดียวนี่ วันนี้ นี่ของบังครับ นี่เห็นไหมครับ กุ้งโลสองร้อย
คู่หนูต้อง
กับปลา
เออมาแล้วมั้ง
บังบอกซื้อกุ้งโลสองร้อยมาครับวันนี้
โลต้องรอยแต่ไม่จะวันเดียวสองสามวัน
นี่เหยื่อหลัดนะครับผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะตกดูครับคันใหญ่นี่เกี่ยว ใหญ่ไปเลยนะครับ ส่วนคันเล็กเกี่ยวชิ้นเล็กๆครับลองดูครับ
เดิมนะคะแต่ว่า เดี๋ยวจะลองดูเหยื่อหลัด
นี่เกี่ยวใหญ่อย่างนี้เลยครับลองดูครับผม อะไรมันจะกิน
แล้วถนอมดี
ได้กิน ไปแล้วครับ รอลุ้นครับ ส่วนคันเล็กนี่เกี่ยวเป็นชิ้นเล็กๆนะครับมารอลุ้นกันครับ นี่ครับ
ปลาโก้งมาแล้ว
ร้อยครับผม
ก็ช่วงเอายาก
ปลาโก้ง
ตรงใบไม้เหรอ ฝนมาอย่างหนักครับนู่น เห็นไหมครับฝนทั้งนั้นเลยครับนู่นฝน ยังไม่ทันได้ปลาเลยครับฝนมาแล้ว มาลองหย่อนข้างโป๊ะดู ต่อแล้ว ตอดบังเออ ตอดขันย้าย ตอดตอดตอดแต่ว่าผมเกี่ยวม้า ปลาตอนนะครับนี่ดึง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 ขาดท้ายแน่เลย
อ่า ให้มันดึง ให้มันดึงแหน่ใจก่อนนะ
มันดึงมันดึงชายแน่เลย
เออให้มันดึงแหน่ใจ
ครับ กินกินกิน โอเค โอ้ดึงแล้วบัง
แต่รุ่นของพี่อาจจะ
มันดึงชายรัดแล้วนี่
เป็นเหยื่อหลักเลย
ติดไม้ไปแล้วนะ
ยังไม่รู้ โอ้โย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 
ติดแล้วนะ
ครับติดติดกินหลัดครับผม มาอะไรมาลุ้นกันตีติ๊กเอ้ <laughs> ตีติ๊กกินลัดช่วยเลย
อะไรอ่ะ
ตีติ๊ก ตีติ๊ก <laughs> มาแล้ว
อะไรยังนะ
ได้ผลครับเหยื่อหลัดครับปลาตี้ติกกินนะครับเนี่ย นี่ปลาตี้ติกครับตัวแรกผ่านครับผ่าน ตี้ติกกินลัดเฉย เนี่ยครับเป็นปลาตี้ติกนะครับกินเหยื่อหลัดกินชิ้นใหญ่เลยครับ ถุงหมาได้ทำงานแล้วครับวันนี้ ตี้ติกกินลัด ฝนมาอย่างหนักครับต้องเก็บกล้องก่อนนะครับคันแบตไว้นี่แหละครับ นู่นครับผม มาแล้ว มาอย่างหนักเลย <coughs> ฝนซาแล้วครับยังลงปล่อยๆนะครับนี่เปียกหมดเลยครับ ช่วงที่ฝนตกผมปักคันไว้มีปลาเล่นเหยื่อนะครับเดี๋ยวไปยกดูครับ ดึงแล้วครับผมดึงแล้ว
เนี่ยลัดมัน ได้นาน
ต่อด้วยบาง
ฮะ
ต่อด้วย ต่อด้วย อีกแล้วมึงด่า
หลัง
โอ้อยู่อยู่แล้วครับผม อยู่ติกแล้วผมวะ ตีติกแล้วจริงนะเนี่ย ปลาตี้ติกอีกแล้วครับ กินเหยื่อรัดมันชอบเหยื่อรัดด้วย นี่ <laughs> ตี้ติกอีกแล้วครับกินเหยื่อรัดนะครับนี่คนตกก็เปียกครับตอนนี้ เมื่อกี้เจอปัญหาครับตอนฝนตกหลัดผมโดนน้ำจืดเห็นไหมครับตัวมันละลายหมดเลยครับอย่างนี้ต้องทิ้งแล้วนะครับนี่ใช้ไม่ได้แล้วครับ ตีเหยื่อไปแล้วครับแต่ฝนลงต้องเก็บกล้องอีกแล้วครับ สี่โมงแล้วครับมีแดดแล้วครับตอนนี้ ติดปลามาอีกแล้วครับ ติดติดแล้ว มา ติดติดแล้ว
อ่ามันคนนะ
ครับ ติดติดอีกแล้วครับนี่
จอบอย่าลัดเนาะ
จอบยอดลัดแดดติดติด น้ำขึ้นแล้วนะครับผมต้องกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วครับแต่ที่แน่ๆฝนมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งยก ไม่ได้ตกดี เหยื่อผมเริ่มเปื่อยแล้วครับ ฝนมาแล้ว เหี้ยมาตามไปทางทุ่งเลย
ว่า
ตอนนี้ได้ใช้เหยื่อไหมไงไหม อ๋อ
ที่กลางตอน
ติดแล้ว
วันนั้นด้านนี้
ซ้ายซ้ายบ้าง
ใช่ ใช่จอไปเลยนั่น
อืม ปลาซ้ายครับกินเหยื่อหลัดอีกแล้วครับ
แต่ว่ามันหนังตากแดดกลางวันไม่ได้ได้ปลา หนังเนื้อละเอียด
มาแล้วรอบนึงแล้ว โอ้คืนนี้ปลาได้ เราตอด ลองตอดเลยนี่
ปลาทรายเนี่ยเขา ไม่ใช่นะ
ตอดได้แบบพุ่งเลยเลย
ไม่ใช่จอบเลยเนี่ยนะ
ลองตอดเลยนะ เอาอันนี้ก็ติดปลาเอาคันนี้ก็ติดปลามาครับผมมาไปแล้ว ติดปลามาแล้วบ้าง ตอนวางได้ไม่รู้
ปลาทราย
เอาติดติด ติดมาตอนไหนไม่รู้ครับเนี่ย มาไปแล้ว
จ้ะ
ครับ
กำลังตกเลย
แล้วผม
นี่บังเอาเยอะแล้วที่รู้เยอะ
มารับเขาไอ้นี่
โอ้มาแล้ว
เขามารับ บอกบอกบอกมามารับน้ำครับ
เดี๋ยวเรียกกันมาเลย
มาแล้วก็มาจะไปเรื่อยแล้วโน่ว่ากำว่า
คือเด็กคือได้กันเลย
รู้หมองโต กินมันตอนพ้นตกมาทำเลยได้ไหมเอามาเลย
แม่บอกแม่ว่าบอกโตมันจ้องงาน
มาเลย
ปัญหาเรื่องฝนตกนะคะเนี่ยค่ะเมื่อกี้ค่ะ
นั้น
กลางวะ
ย้อนไม่ได้เลย
ผักเนี่ยตอนนี้
<laughs>
มีปลาเล่นเหยื่ออยู่นะครับ
ไปอ่ะ ไป
นี่ก็
ได้ได้
ขับรถแล้ว นี่มด เอาติดมา
ไปอะไรอ่ะ
ต้องใส่ตีติดแล้ว
ได้ตีติ๊ก
เราไม่ติด
นั่นน่ะโน่นโน่นป่าได้นะ
ตอนนี้ตอนแล้วใช่ไหม
ไม่ตอดดินเลยนะไล่ตีอ่ะเย็น
ครับ อ่า ต้องไปตัดเลยครับ
ทีก็เหลือเด็ก
เอาเดี๋ยวบังดึงแล้วบัง
ทีนี้เด็กมา
โอ้ดึงแล้วบัง
แล้วเนี่ยดึงไว้รถน่ะ ใส่เลย
ได้ไหมเดี๋ยวก้าวพอแล้ว
ใส่ได้ และแกล้ง
เอาคันนี้ปลาติดแล้วครับ
และแกล้งกู เก้นเก้นโรกันพอรุ่นดี
อืม
เรือหนองท้องอ่ะ
เข้าบ่าไปกล้องแล้ว นะลุดมาแล้วอืมลุดมาแล้ว
มา
อ่า
อ่าได้แล้วกูดกูดนะ อยากกูด
น้ำพูด
ได้แล้ว โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะของพี่อันได้ที่เตกตานั่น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 
ติดติดครับเดี๋ยวไปตีคันใหญ่ก่อนครับ กินเหยื่อรัดนี่บางคนตกเหยื่อรัดนี่ ดูรัดมาแต่ว่า
วันนี้มีพอฝน แรงฝนหยุดตก นี่ค่ะ มาตกปลาเยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ
โอ้ ตกใจ
บังระวัง
ครับครับ อย่างนี้แบบนี้
กูดกูได้บัง
โอ้ไปรัด
อะไรกันนี่
เออ บ้านของอันค่ายติมมัดเราไปเลยนะ
แม่บอกกันเลยว่าไปนั่งไปนั่งเที่ยวบ้าง
ใช่เดี๋ยวดู ออกราก
ปูขีบซ้ายเป็นรอยไม่ได้บ้าง
เออพอปูยุ่งเงินใช้กูกี่มันนะ
ครับเนี่ยมันขีบเอาแล้วบ้างดึงแล้ว
เร็ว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 เอาเร็วเอาเร็วไงแล้วไปเร็วเร็ว
เอา
ฮะ ไม่รุดไม่รุดเอาเอาเอาก็ก็ มันมันนำมามันนำมาก่อน
ได้มัดนี่มันมาโยนนี่เลยเดี๋ยว
อ่าฮะ มีเดตักมามีวิ่งวิ่งมา
เอาไอ้น้าเนี่ยวิ่งไม่มีวันนี้ยังไอ้น้าไหน
โอ้ โอ้ปวดปวดตัวใหญ่เลย
พูด
ตัวยุ้ย ตัวโตเลย ตัวโตเลย
ยก
โอ้ย โอ้ย ยก คิดมาเลยโอเคโอเค
ขุดคู่ครับผมกินเหยื่อลัดครับฝนลงพอดีครับว่าไปแล้ว
เอาปิดปิดเถอะครับโอ้
อืม อืม
ดังไฟตัวเดียวแต่ต้อง
ขุดคู่ครับผมสวยเลยครับกินเหยื่อลัดครับนี่ ตัวสวยเลยครับ ฝนลงพอดีครับผมเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ
โอ้โอ้
วันนี้โชคดีมากนะครับได้คูดคูดไซส์สวยเลยครับนี่กินเหยื่อลัดนะครับแต่ว่าตอนนี้เปียกอีกรอบแล้วนะครับยังตกได้อีก
ได้แล้ว
นิดหน่อย
ตัดปัดแล้วก็ตามเรื่อง
ปลาเล่นเหยื่ออีกแล้วครับ ตอด น่าจะเป็นตีติก ต้องใส่เอาเหยื่อไปกับ ติดมาแล้วครับตีติกไหน อ้าวครับตีติกนี่ แล้ว ติ๊กได้มาแล้ว
นั่นจะได้ก็เอ๊ะติดติด
เหยื่อรัด ตีติกอีกแล้วครับ หกโมงกว่าครับกลับแล้วนะครับวันนี้เอาเหยื่อหลัดมาตกปลาที่โป๊ะได้ผลดีอยู่นะครับได้ปลาคูดคูดตัวใหญ่ไปตัวนึงครับโชคดีแล้วก็พวกปลาตี้ติกกับปลาเห็ดโคนครับผมไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ